ขั้นตอนการทำน้ำกระชายสกัดเย็นนะคะ เราจะนำกระชายที่เราซื้อมาเพื่อแช่ลงไปในน้ำเกลือก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็ได้กระชายที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ช้อนกดเอาน้ำให้หมดเลยค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ มาดูขั้นตอนการเตรียมน้ำกระชายพร้อมดื่มกันเลยนะคะ เราจะมีวิธีการบอกให้ชัดเจนเลยค่ะ อันดับแรกเติมน้ำมะนาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ แช่ไว้ในตู้เย็นก่อนจะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากเลยทีเดียวค่ะ เราสามารถใส่ภาชนะหรือขวดไว้ทานเองได้เลยนะคะ ประมาณการดื่ม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อวันค่ะ มาพูดถึงสรรพคุณกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ จะมีแคลเซียมสูง มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี หก ช่วยบำรุงสมอง ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองส่วนกลางได้ดีขึ้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่รักสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ